สวัสดีครับ อัครวุฒิพันธุมวานิชครับ Design Director Brand Iconic ครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Vogue Who's On Next ปี สองพันสิบห้า ครับ นอกเหนือจากเรื่องของการปรับเรื่องดีไซน์ให้ดู international แล้วก็ดูขายได้จริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือหลักๆเลยก็คือเรื่องของแผนธุรกิจ ซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่าดีไซเนอร์ไทยเนี่ยยังหลายๆแบรนด์ยังค่อนข้างอ่อนตรงนี้ คือเรามีความต้องการจะทำเสื้อผ้าออกมาขายอยู่แล้วเป็นพื้นฐาน แต่เราจะทำไงให้เสื้อผ้าของเรานั้นต่อยอดให้มันไปได้ไกลมากกว่าสิ่งที่เราฟาดวาดฝันไว้ครับ ก็อยากจะฝากถึงดีไซเนอร์ทุกๆท่านนะครับที่สนใจในโครงการ Vogue Who's On Next The Fashion Fund นะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ซีซั่นที่ สาม แล้ว ก็อยากให้ดีไซเนอร์ทุกท่านที่มีความฝันและอยากจะพัฒนาแบรนด์ตัวเองให้เติบโตทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับ โครงการนี้ไม่ได้ให้แค่เรื่องของคำแนะนำทางด้านการออกแบบ แต่มีเรื่องของการทำ Marketing พี อาร์ ต่างๆ ที่ครบวงจร ซึ่งผมว่ามีความสำคัญในการที่จะทำให้แบรนด์ของเรานั้นเติบโตไปได้ในอนาคตอย่างมั่นคงครับ